ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงสุขี ขอพลังพร้อมรับยศความมั่งมี ขอให้สิ่งที่ไม่ดีผ่านไป ขอให้มีกำลังใจให้มากล้น ขอให้มีแต่ผู้คนรักนับถือ ขอให้เริ่มชีวิตใหม่ให้ร่ำลือ ให้ยึดถือสิ่งที่ดีตลอดปี 2565 ตลอดไป นะลูกหลานเด้อ
สาธุ
ขอ คนปีใหม่ขอให้ไทยจงเป็นไทย อย่าให้ใครเขาเห็นเราเป็นทาส สิ่งเศรษฐกิจพิษมหันมันระบาด จงเลิกทาสเพื่อชาติไทย พรปีใหม่ขอให้ตนจึงพึ่งตน ขอและให้คนอื่นเขาพึ่งเราได้ ขอเมตตาปราณีมีน้ำใจ ขอให้
เอาให้กินเหล้าห้ามเมา
เมาเรา
เอาเริ่มต้นไม้อะไรครับ
ขอให้เจ้าใส ขอให้กายเจ้าเที่ยงเสียงโตมวน ขอให้งามพรควรใจความทำกัน งามเจ้าคือจะได้เลิกอยากรับฐานสี ขอให้มันมี
ก็อยากหัว
ในเวลา
เศรษฐีเรา
วัดเขาแล้ววัดเขาแล้ว
ก็อยากหัวไป
ขอให้เจ้าใจขอให้ใจเจ้าเที่ยงขอให้เสียงเจ้ามวนให้เจ้างามพร้อมควรใจพร้อมทางใจงามเจ้าคือจะได้ลาภยศสังเสริญผงเงินหรือทองให้ลังน้องมาคือน้ำงามเจ้าลงเงี้ยยาวเป็นไส้เป็นสาวไรโคให้ได้เมื่อผู้หูให้ได้สู้ผู้โกนังโตเจ้าคือฝัน ผู้ที่เป็นผู้นั้นให้ลูกคองหมอตามีวิชาการงานยศหลวงเสียงกอง ให้เงินทองไหลเข้านอกกระเป๋าเจ้าอย่าขาดเกิดทุกชาติเจ้าจะได้พบพ่อความเมาบ่ดีเพื่อลูกหลานเด้อขอให้มีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข คิดอันใดขอให้ได้อย่างนั้นสมดังปรารถนาเด้อลูกหลานเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ขอให้
สาธุ
เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อลูกหลานเด้อลูกหลานทุกคนทุกคนเลยจ้า
สาธุ
โอ้ อยู่สุขกินเย็น กินเหล้าหลายๆ